สวัสดีครับ วันนี้ผมเอนะ ก็ทุกคนยังจำได้ไหม ที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิวให้ดูทีหลัง ก็ คลิปนั้นน่ะ วันนี้ก็เราก็รีวิวให้ดูแค่นี้นะ ส่วน skin เนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู นอกรอบอีกทีที่หลังนะ คลิปมันก็ยาวแล้วก็ชั่วโมงกว่าแล้วกว่ามันผ่านมาเจ็ดวันแล้ว ผมลืม <laughs> โอ้ยลืมเลย โอเค ก็คลิปนี้จะมีจุดประสงค์คือการรีวิวนะ ต่อให้คนเห็นแล้ว แต่ก็จุดประสงค์คือรีวิว ความคิดเห็นพี่นั่นแหละก็มันเหมือนอะไร skin มันเหมือนอะไรก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยนะว่ากิจกรรมของอัปเดตนี้มันคืออะไรนะก็สำหรับคนที่รู้แล้วก็รู้ไปนะส่วนคนที่ไม่รู้แล้วอยากลองเล่นกิจกรรมนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะเราลองว่าฮาแน่นี่นี่นี่ <laughs> กูจะเสียงใครกรีดเดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมกันเลยนะ โอเคอันนี้คือหน้าตากิจกรรมนะถ้าเกิดทุกคนเข้ามาก็จะเจอเลยนะจุดเกิดนี่นะครับนี่คือหน้าตาของกิจกรรมนะก็ ตัวหลักพี่มีหมดแล้วนะเดี๋ยวจะลองให้ดูตัวรองตัวรองเดี๋ยวขอสลับรหัสรหัสกัน รหัสรหัสจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ยไปไปไปเปลี่ยนตัวเถอะ โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนรหัสแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูหน้าตาของกิจกรรมกันเลยนะ ก็เป็นของมาทาดอร์นั่นเอง นี่นะครับอันนี้คือหน้าตาของกิจกรรม ก็อันนี้พี่ไปทำการเล่นมาบางส่วนแล้ว นี่นะ เห็นไหมเขาเขียนอยู่เนี่ยพุ่งพุ่งชนศัตรูออกนอก arena เห็นป่ะ เนี่ย เห็นป่ะก็คือพุ่งชนนั่นแหละ ก็แต่ลองเข้าไปดูเลยสำหรับกิจกรรมนี้ใครที่รู้แล้วก็รู้ไปนะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่หรือว่าอยากลองเล่น แนะนำเลยว่ากิจกรรมนี้ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนมันจะเป็นอะไรที่ฮามากฮาโคตรคือแบบขำขี้แตกอะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในเลย อ่านี่นะครับนี่เป็นกระทิงเริ่มต้นที่ถ้าเกิดเราเข้ามาด้วยตัวละครของเรามันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ มันก็จะมี สัตว์ตัวใหม่มันก็จะมีพวกเกวียนเนาะก็สไตล์ควายอะเนาะ เนี่ย นี่อาหารก็เป็นหญ้าเหมือนเดิม นี่อะไรยิงลูกไฟไม่ได้นะนี่นะครับโจมตี คือไม่สามารถทำ damage ได้อยู่แล้วแหละมันเป็น อีเวนต์เอาไว้ชนกันได้เฉยนะก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวจะลองเอาตัวรอง เฮ้ยตัวรองวันนี้เป็นไรเอาลิ้นพันเหลือเราตัวหลักมาดีกว่า โอเคตอนนี้ตัวหลักมาแล้ว ก็กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยนะคือเราต้องทำการชนผู้เล่น ให้ได้ตามจำนวนที่ skin มันกำหนดนะว่าเราต้องชนคนให้ร่วงทั้งหมดกี่ตัวก็ วิธีการชนมันก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็บางทีก็ชนไกลนะ บางทีก็ชนไม่ไกล มันเป็นบั๊กตอนนี้มัน map มันยัง bug อยู่ บางทีก็ตัวแข็ง คือบางคนถ้าเกิดใครได้บั๊กตัวแข็งอะคนอื่นจะชนไม่โดน แล้วก็จะมีบั๊กที่ชนแล้วมันไกลกว่าปกติ ก็ใครเจอก็โชคร้าย <laughs> ถ้าเกิดได้กับตัวเองก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยถ้าเกิดเราชนปุ๊บ เอ้ยเชี่ยมันไม่โดนวะ นี่ นี่นะครับ มันก็จะได้หนึ่งแต้มขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้เลยนะข้างล่าง ก็ประมาณนี้ นี่นะครับ มันก็จะเพิ่มตรงกระดิ่งข้างบนเห็นไหม ก็คือแต้มที่เราเอาไว้แลก skin เนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาตัวหลักเข้ามาแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้มาแล้ว เทคนิคการต่อสู้ของวัวกระทิงอ่ะ บางทีอ่ะมันกดต่อเนื่องไม่ได้นะ ดูเห็นป่ะ ทุกคนเห็นหลอดสีขาวที่อยู่ข้างล่างไหม มันจะมีชาร์จด้วยนะ ทุกคนสังเกตหลอดสีขาว มันจะกดรัวไม่ได้ เนี่ย ให้เรากะจังหวะดีๆนะ ถ้าเกิดหลอดสีขาวหมดแล้วมันจะถึงจะควิดได้อีกรอบนึง ไอ้ตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกัน ตอนเล่นน่ะไม่ได้ดูเลยเพราะว่ามันมี item บังอยู่ ก็มันจะกดรัวไม่ได้ แล้วก็กด auto click ไม่ได้ด้วยนะ เห็นป่ะ กดไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ ตอนชนน่ะ พอเราศัตรูเราล้มอ่ะ พยายามอย่าเข้าไปข้างหน้านะ ถ้าเกิดเขาสวนเราอ่ะ เขาสวนเราได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดมันล้มอ่ะ เราพยายามเข้าข้างหลัง เนี่ยให้เราเข้าข้างหลัง ถ้าเกิดเราไปอยู่ข้างหน้าเขาสวนเราได้แล้วเรากระเด็นได้ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะชนให้ดู มันต้องใช้สิบแต้มเพื่อแลก skin โอเค ตอนนี้ผมได้สิบแต้มแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันเลยว่าแลก skin ได้เป็น skin อะไร โอเค เมื่อเรามีแต้มที่พร้อมแลก skin แล้วให้เรากลับมาข้างหน้านะ แล้วเรามากดตรงนี้นะ นี่ครับ นี่มันก็จะเขียนว่ารับสิทธิ์นะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะ แต่ภาษาอังกฤษก็ไม่พูดแล้วกัน ก็คือกดรับนั่นแหละ ไม่ต้องไปอ่านอะไรมาก ก็ นี่นะ ถ้าเกิดใครอยากใช้ skin นั้นเพื่อลงสนามเราก็แค่แปลงร่างเป็น skin นั้น ที่เราได้มาปุ๊บ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปเลย ถ้าเกิดเราเข้าไปด้วยตัวละครของคนน่ะ มันจะเป็นควายแบบนั้นแหละ นี่นะ ก็เข้ามาแบบนี้ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมทำ quest ให้ที่มันกำหนดนั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ขอสลับตัวแป๊บ โอเค ตอนนี้ผมสลับตัวแล้ว แต่เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลย ตัวแรกก็ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ก็เป็นควายไทยนั่นเอง ก็ไม่รู้ควายไทยหรือเปล่า มันก็คือควายแหละ signature ของมันคือรถม้า นี่ ก็มันออกแบบต่างจากพวกของม้าแล้วก็แรดเนาะ ของแรดมันจะเป็นแบบเกวียนใช่ป่ะ เป็นเกวียนแบบยังไงวะ เกวียนโบราณ เดี๋ยวให้ดู สัตว์แต่ละชนิดมันก็ มียานพาหนะไม่ไม่เหมือนกันนะนี่อันนี้ของแรด นี่นะเป็นรถแบบนี้นะ แล้วก็ของม้า ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งเนาะของแมป นี่ของม้า ม้าก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับเอาไว้โดยสารเนาะ ก็เหมือนแบบ ยุคกลางหรือเปล่านี่นะครับมีร่มมีอะไร ส่วนนี้เป็นของควายตามแบบชาวนาเนาะ ก็เป็น นี่เลยรถลาก ไว้เอาไว้วางข้าวนี่ไอ้ตรงข้างหลังก็คือกระสอบข้าว อ่าเดี๋ยวลองให้คนขึ้นหน้าตาคนขึ้นก็ จะเป็นอย่างนี้นะพิตตี้อ่ะพิตตี้ขึ้น นี่ มันก็จะเป็นนั่งอยู่ข้างๆนะ มันนั่งได้กี่คนพี่ก็ไม่แน่ใจน่าจะประมาณหกหกคนมั้ง มีข้างหลังด้วยป่ะหกหรือเจ็ด หกหรือเจ็ดวะน่าจะ ก็ประมาณ อ่านั่งได้ประมาณเจ็ดคนนะแล้วก็มีตรงกลางด้วยนี่ เออเจ็ดคน เออมันก็เจ็ดคนอยู่แล้วป่ะก็อันอื่นมันก็อันอื่นมันก็เจ็ดคนนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ส่วนถ้าโจมตีก็ใช้เขาเหมือนเดิม อุ้ย นี่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีแค่นี้ถ้านอนก็แบบนี้เลย พี่ไม่เคยเห็นควายนอนนะไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้านั่ง แต่นั่งอย่างนี้คือคุ้นอยู่นี่นะครับน่ารักอยู่ นี่ มันก็มีแค่เนี้ย เอ้ยนอนมันมีสองท่าว่ะนี่มีท่านี้ท่านี้กับท่านี้ เออว่ะมันมีมันมีนอนสองท่า เพราะว่าส่วนใหญ่พี่จะนอนท่าแค่ท่าเนี้ย เออนี่นี่นี่มีว่ามีนอนมีนอนสองท่าเลย นี่นะครับ โอ้ยอันนี้ก็มีลูกเล่นหลายอย่างนะนอนได้สองท่าเลยว่ะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับควายไทยโอเคเดี๋ยวเราลองอีกอีกอันหนึ่ง อันนี้มันกระทิงนี่ อันนี้คือกระทิงรู้สึกเหมือนท่าวิ่งมันจะต่างกันด้วยป่าวะ เดี๋ยวขอลองก่อน ดูดีๆกัน ไม่ต่างเลย ไม่ต่างไม่ต่าง นี่นะครับนี่คือกระทิงนะ กระทิงรูปร่างมันจะต่างจากควายไทยคือตรงเขาแล้วก็รูปร่างด้วยมั้งเพราะว่ามันจะกำยำกว่านี่นะครับกระทิงเขามันสูงขึ้น นี่นะ แล้วผมจะ แยกให้ดูระหว่าง ควายไทยกับกระทิงอ่ะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเผื่อแบบคนที่ไม่รู้จักสัตว์พวกนี้ก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูก็ประมาณนี้นะ ควายไทยกับกระทิงมันต่างกันตรงนี้ โอเคเอาอย่างรวดเร็วเลยนะ นี่อันนี้คือวัว นี่ แต่ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยเห็นวัวมีเขาอะแต่มันมีเขาด้วย นี่นะครับ นี่นี่คือวัวอันนี้ก็รู้อยู่แล้วทำไมวัวมันมีผมด้วยวะผมอย่างนี้มันมีด้วยเหรอวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็กระทิง กระทิงผมบ๊อบ นี่ ถ้าเกิดใครชอบกระทิงพี่ขอแนะนำหนังเรื่องฟอร์ดินันนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะแปะ รูปหนังเอาไว้ให้ไปแนะนำดูพี่แนะนำว่า มันสนุกมากเป็นแอนิเมชันกระทิงที่โคตรสนุก พี่แนะนำเลยแปะรูปให้ดูเลยแล้วกันอ่ะ แนะนำเลยเรื่องนี้สนุก โอเค ต่อไป เป็นกระทิงอะไรก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้จักสายพันธุ์ของกระทิงหรอกนะ กระทิงเขายาวแบบนี้เลย เขาออก เนี่ย พี่รู้แค่ว่ากระทิงอ่ะ ตัวไหนยิ่งเขาสวยอ่ะ ถ้าเกิดจริงตัวไหนเขาสวยคือมันจะเป็นกระทิงที่ขายได้โคตรแพง เป็นกระทิงประกวดนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ เรื่องกระทิงพี่ไม่ค่อยรู้หรอกนะ นี่ แต่มันสวยจริง เขาบางตัว ต่อไปเป็นเอ่อ เป็นไบซันป่าวะ อันนี้ควายไบซันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ บางทีพี่ก็จำไม่ได้ แต่ว่า มันเป็นควายนั่นแหละเอาง่ายๆนี่ ตัวมันจะหนาๆนะไม่รู้อยู่จะไม่รู้อยู่ประเทศอะไร ไบซันหรือเปล่าวะ ไบซันไม่ใช่ดิ ไบซันมันต้องอวบๆหน่อย อันนี้ไม่รู้ไม่รู้มันชื่อกระทิงอะไร พี่ก็ไม่รู้จัก อันนี้น่าจะไบซันนะ ใช่ปะวะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นแบบประเภทควายป่าชนิดหนึ่ง นี่อาจจะเป็นไบซันก็ได้มั้ง เขามันก็เหมือนผมเลย นี่ครับ ขนก็หนาๆอย่างนี้นะ นี่ครับ โคตรเท่ เท่อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสายแบบดุดัน กระทิง ต่อไป เป็นกระทิงเริ่มแฟนตาซีขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนี่กระทิงก้อนหิน พี่ไม่มีไอเดียเลย พี่ไม่รู้ว่ามันเหมือนตัวอะไรนะ ไม่รู้ว่าคอนเซ็ปต์มันเหมือนอะไร แต่ข้างบนมันเหมือนแมงป่อง เขามันรูปร่างมันเหมือนแมงป่อง เหมือนขวานน่ะ เหมือนขวานสองด้ามอ่ะ เนี่ย ถ้าคนใครใครคิดไม่ออกก็ทรงเขามันเหมือนขวานสองด้านน่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะ เนี่ย รูปทรงมันเหมือนขวานสองด้าน นี่นะครับ คิดไม่ออก แต่ว่ามันมันออกแบบคล้ายๆกับสายฟ้าเห็นปะทำขนแบบแฉกๆ คิดไม่ออก ต่อไป มันจะมีสอง skin เนี่ยที่มันสวยสุด นี่ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ มันเหมือนมัดย้อมมากกว่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็ รูปร่างมันเหมือนเดิม แต่ว่าแค่เปลี่ยน texture เฉยๆ โมเดล แค่เปลี่ยนสี แค่นั้นเอง สอง skin สุดท้าย ฟึบ นี่ skin นี้น่าจะเท่สุดแล้ว ยังไม่สุดดิ ก็ลองจากอันที่เท่ที่สุด ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครมีฉายาเขาจะบนหัวแล้วแบบใช้อันนี้ skin อันนี้โคตรขลังอ่ะ อืม หลบไปก่อนอ่ะ หลบไปก่อนดิมันตีไม่โดนวะโอเคนี่มันจะขลังมากเลยดูความสามารถของไอ้ตัวนี้คือมันมองทะลุได้เห็นป่ะ เนี่ยมันเป็นกระทิงที่สามารถมองทะลุบล็อกได้นะ เนี่ย เนี่ย มันไม่เชิงมองทะลุบล็อกดีมันเป็นยังไงวะมันมันเรืองแสงจะแบบทะลุอะ เนี่ย ใช่ป่าวะทะลุไหมไม่ทะลุดิ เออไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุ โทษทีโทษที มันไม่ทะลุนะแต่ว่ามันเป็นแบบออร่าพอเราไปอยู่ใกล้อะไรมันเหมือนถ้ามองผ่านตัวเราอะมันจะเหมือนแบบแสงไปติดกับสิ่งนั้นน่ะ เห็นป่ะ เนี่ยเราดูเดือนเดือนตรงคนก่อน คนมันติดปะวะ อ่านี่เห็นป่ะ เห็นป่ะพอเรา อะไรยืนหน้าเราอ่ะมันจะเหมือนมีแสงเกาะด้วยเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นตรงคนป่ะเหมือนขอบอ่ะเหมือนเส้นอ่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปตัวตัวสุดท้ายเลยอันนี้คือโคตรชอบ นี่กระทิงแดงหืมประมาณไม่พุ่งชนไอ้นี่โคตรเท่นี่ คิดคิดอย่างเดียวคือกระทิงแดงที่อยู่ในโลโก้ เอ็ม ร้อยอ่ะ <laughs> โคตรเหมือนใครจะเรียกว่าควายธนูก็ได้นะ ที่มันเท่สุดคือมันมีมันเป็น skin ฟรีที่มีเอฟเฟกต์ตอนวิ่ง ไม่ต้องเติมเลยเห็นป่ะ โคตรเท่ แล้วเป็นกระทิงเขาแบบไปข้างหน้าด้วยนะเนี่ยกระทิงเขาโคตรเท่ นี่นะครับเป็น skin เดียวเลย เอ่อไอเดียพี่อ่ะพี่คิดถึงกระทิงแดงกับไอเอเนจีอ่ะไอตัวที่มันอยู่ในเบนเทนอ่ะไอตอนที่มันออกมาจากชุดเกราะ คล้ายๆกันเลยนะเนี่ยทรงคล้ายๆกันเลยก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin เติม เอ้ยไม่ใช่ skin เติมเลยเออพูดถึง skin เติมแล้วเกือบลืมแล้ว จะใครจะดู skin เติมฝันไปแล้วพี่จะเติมให้เพราะว่าพี่ไม่มีตังค์แล้วก็พี่ไม่รู้ว่าเติมไปอ่ะจะได้ใช้หรือเปล่า ถ้าเกิดคนอยากดู skin เติมจริงอ่ะหนึ่งเลยไปเติมเองสองเลยดูคลิปนี้เยอะๆพี่จะมีกำลังใจเติม ขอสักหนึ่งพันขึ้นไปแล้วกันถึงจะเติมให้ไม่งั้นเติมฟรีแน่แม่งโคตรแพงเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่นะ รู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดเราซื้อ skin ตอนอีเวนต์น่ะมันจะลดราคาด้วยปกติมันห้าร้อยห้าสิบห้า เฮ้ยห้าร้อยห้าสิบดิห้าสิบห้ามันแพงเกินห้าร้อยห้าสิบตอนนี้มันลดราคาเหลือสามร้อยหกสิบเห็นป่ะถ้าเกิดเรา รู้สึกเหมือน Animal มันจะเปลี่ยนใหม่ว่าถ้าเกิดเราซื้อ skin นั้นน่ะ ในช่วงเทศกาลมันอาจจะลดราคาให้เห็นไหม เห็นไหมมันจะมีสองร้อยเห็นไหมนี่สองร้อยบาทสี่ร้อย Robux ก็เหมือนมันจะลดราคาให้แต่ฝันไปเถอะไม่เติมไม่เติมแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะก็เดี๋ยวไป รีดน้ำวัวก่อน เอ๊ะ ไอ้นี่มันไม่มีเต้านี่หว่าไอ้ยมันตัวผู้เหรอเย้ยมันมีเต้าเฉยนี่มันงัวอะไรนี่มันคุณนึกว่าตัวเมีย ไม่มีเต้านมทั้งนั้น